เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง บอกอะไรได้หรือเปล่านะคะ ก็แม่หมอทำ topic นี้ขึ้นมาเนาะเพราะว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ใครมีความคิดเห็นที่มีประสบการณ์หรืออะไรก็มาเล่าได้นะสำหรับตัวแม่หมอเองเนี่ยเลขที่บ้านเลขที่ห้องมีผลไหม แม่หมอว่า อ่ะไม่กล้าฟันธงว่าไม่มีหรือมีเพราะว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญหรือรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงแต่ส่วนตัวเนี่ยปีก่อนเนี่ยแม่หมอเคยอยู่ห้อง1339 1339ถ้าเป็นเลขศาสตร์เลขมงคลเนี่ยพลังงานเนี้ย13ก็ไม่ดีไม่ดีทุกศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็นจีนฝรั่งอะไรเขาก็ไม่ชอบกันเลข13ถูกไหม แล้วมันก็มาประกอบด้วย339 339แปลว่าพลังแปลว่าความรุนแรงแปลว่าพลังแปลว่าความกระตือรือร้นก็ได้แต่พอมันมาติดกับ13มันก็อาจจะกลายเป็นพลังที่ไม่ดีอะแรง ผีดุว่างั้นเถอะหรือ พวกแบบของต่ำๆของแรงๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ แม่หมอเคยอยู่ห้องเลขที่นี้มาแล้วเพราะว่าตอนนั้นเรารีบย้ายคอนโดเรารีบย้ายที่อยู่แล้วเราก็ไม่ได้เช็คว่าเลขห้องอะไรเราเห็นแค่ว่าห้องสวยมีเครื่องซักผ้า เราก็แบบจองเลยพอมารู้ที่หลังว่าอ๋อมันเป็นเลข1339เราก็ตกใจนิดนึงเนาะเพราะว่า13มันเป็นเลขไม่ดี ด้วยความที่เราอาจจะมีความเชื่ออะไรของเราไม่รู้เราก็เลยแม่หมอก็เลยเอาให้เขาเอาดินน้ำมันไปแปะ ให้นิติเนี่ยเอาดินน้ำมันไปแปะให้เหลือแต่เลข9ว่างั้นเพราะว่าเรากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปทำแบบนั้นเนี่ย หาอะไรไปแปะอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ผลนะเพราะว่าการที่เราอยู่ห้องเลขไหนก็เหมือนกับเราสมัครเรียนลงทะเบียนเลขนั้นก็เป็นรหัสประจำตัวเราไปแล้วเข้าใจไหม ฉะนั้น ทีนี้แม่หมอจะมาเข้าเรื่องว่า แล้วอยู่แล้วเป็นยังไงแม่หมอบอกเลยว่าไม่มีอะไรเลย อยู่มา3เดือน4เดือนได้เพราะว่า เรายังไม่เจอห้องใหม่ที่ถูกใจนะคะแล้วก็ เรารู้สึกว่าแบบ มันย้ายบ่อยมันก็ต้องใช้เงินเป็นก้อนเนาะในการเปิดห้องอย่างเงี้ย เราก็เลยอยู่ๆแม่งไปอยู่ไปสบายมากห้องเย็นมากนะคะแล้วก็นอนหลับฝันดีทุกคืนเลยนอนหลับสบายอ่ะไม่ใช่ฝันนอนหลับสบายทุกคืนนะคะแล้วก็ ปกติมากอ่ะคือปกติเลยไม่มีอะไรเลยเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับอุ้ยห้องเลื่อนเองตู้เลื่อนเองอะไรอาถรรพ์ไม่มีไม่ป่วยไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่ป่วยอยู่สบายห้องเย็นเสียอย่างเดียวเครื่องซักผ้ามันปั่นผ้าไม่ค่อยแห้งอันนั้นอาจจะเป็น ไม่รู้อันนั้นอาจจะเป็นปัญหาเครื่องซักผ้าปั่นไม่แห้งอ่ะห้องนั้นอ่ะเป็นไรไม่รู้แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นว่ามันสูงชั้นสูงเกินแม่หมออยู่ชั้น28แล้วเราก็ไม่ได้ happy ตรงที่ว่าอินเทอร์เน็ตสัญญาณมันน้อยเนาะเราอยู่ชั้นสูงแล้วก็เครื่องซักผ้าปั่นผ้าไม่แห้ง อันนี้สิ่งที่แม่หมอเจอในห้องนี้นะ เนี่ยปัญหานอกนั้นโออยู่เย็นสบายนอนหลับสบายคือห้องสบายมากเย็นมากนะคะแล้วก็วิวดีมาก ห้องข้างๆเสียงไม่รบกวนด้วย ก็ดีแต่ว่าห้องข้างล่างหรือห้องข้างๆอาจจะสูบบุหรี่ที่ระเบียงก็อาจจะเป็นปัญหาอันนี้ แม่หมอเลยมองว่าเลขที่ห้องหรือเป็นเพราะเราเอาดินน้ำมันไปแปะก็ไม่รู้ให้มันเหลือแต่เลข9อันนี้แม่หมอไม่กล้าฟันธงอะไรเลยเพราะว่า ส่วนตัวอยู่เองอ่ะ1339อ่ะ ไม่เป็นไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่ป่วยด้วยแข็งแรงด้วยแล้วนอนหลับสบายห้องเย็นพูดแค่นี้ แล้วก็บ้านแม่หมออ่ะ บ้านที่เป็นบ้านนะ ที่เป็นบ้านพ่อแม่เนี่ยเลขที่55 55มันแปลว่าความนิ่งความสงบความเป็นผู้ใหญ่ชอบเรียนรู้ความเมตตาใจดี บ้านแม่หมอไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยคำว่าสงบนี่ไม่มีนะคะ การเรียนรู้อะไรพ่อแม่แม่หมอไม่ได้เป็นคนแบบชอบเรียนรู้อะไรมากชอบอยู่ไปวันๆ <laughs> ไม่คือเราก็ไม่ได้มีความแบบติดต่อผู้ใหญ่ connection อะไรไม่มีเราก็แบบอยู่ง่ายๆ ก็คือไม่ได้สงบด้วยหมา16ตัวเห่าหอน ไม่ได้มีความแบบ ไม่ได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเลขที่บ้านหรือเลขที่อยู่เนี่ยไม่ได้บอกอะไรได้นะ คือหมายถึงว่ามันไม่ได้มีผลน่ะ อันนี้สำหรับตัวแม่หมอเอง คิดว่าไม่น่าจะเป็นผลอะไร แต่เราก็ไม่รู้ลึกๆกว่านั้นมันจะเป็นยังไงแต่รู้แค่ว่าเบอร์โทรเนี่ยมีแน่นอน 200% นะจ๊ะขอบคุณที่ฟังจบค่ะ